สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วาย พี พี Auto หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกุ้งพามาชมรถนะคะ Toyota Yaris ทั้งสองคันนี้เลยนะคะ สีดำแล้วก็สีฟ้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้านะคะจองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจองสองคันนี้ได้เลยนะคะ เพียงเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดไม่ผ่านเราคืนเต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งโปรโมชั่นของเราคือออกรถนะคะ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ เราจะทวนราคาอีกตัวหนึ่งทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาทางด้านนี้ค่ะ Toyota Yaris ตัวนี้สีฟ้านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาผ่อนสบายสบายค่ะพี่ปูนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมเข้ามาชมนะคะ รถตัวจริงของเรานะคะ อยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดเต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ วันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ